เออละแผ่นดินไหวหัวใจโยนประชาชนนอลม ตึง เกิดมาในเดือศาสตร์หนึ่งกำลังว่าเสียพอนอเป็นอายนายสะอาง ละแผ่นดินไหว ได้พา มัง นี่ตึกลงมน พังเป็นพง ภาพยังคงติดตาถ้าลมลงนอจำพื้น โกลาหล คนวุ่นนอนี้ตายกะแตกตื่น บางคนยืนตาพอนอจังจองย่างบ่เป็นเอิง นะและตึกสูงสูงนอตน เต้นโยนเอ็นปานคนกวย ละน้อยผัดงวยลงมาต่อตาเด้อคำเบา นะ ละปานคนเมาเด้อซึมเสือโอ้ยเดโน ละปานคนเมาซึมเสือเด้อดานอละลอย เสียงห้องใส่เด้อจอยจอยกะเหลือหน่อยละมิดหู ตึกสูงสูงหมบจู คู่ จักไผ่อยู่เด้อแก่ใด เบิดเสียงข้างเด้อเสียงไหลละแม่นไป สวรรค์แล้ว นะจากเสียธรรมจังได้แล้วเสียงแซวแซวเอิ้นหา หมู่ เห็นกันอยู่จอดจอแผ่นดินย่อสู่ สวรรค์ โอ้ยละบ่อาจเดือกดอัน กัน การกองห้องน้ำตาหันบ่เจอเด้อกับตน สันบ่สนกับตากะบ่เห็นดอกงเสือ อยู่ใส่ เด้อผัวคอย ใจสวอยห้องน้ำนำเน ได้ยินบ่พอบักหำเอื้อนหากันกะพองให้หัวใจเล่าวก้าวละงม ละบางพองแลนบางพองลม หมู่ส้มปีกขึ้นมายืนพอ ปานปืนนี่มาเจาะดอกจอใจว่ายิ่งโป่ง นะบางคนงงกะวินง่วงดอกโวยวายบัดหู ข่าว นี่ โอ้ยเดโน ละมีสองเด้อคือตาพ่อเมียเท่าที่เที่ยวเอาดอกจมหา ละแตงหัวเขาให้บักลาตำแก้วใส่เมียงดาคำเอ้ยก็ปิ้งปากเด้อหาเกลือเพื่อมาแต่ยามเศร้า นะ จากว่าท่านเด้อกินเขาจากคำน้องบ่ลูกเมียละแก้วกับลวกดอกเขีย ของมาของบักลายามลาซอยปะทัง ละบ่มีแหงเด้อเสียยังก้นขีดทางลงจำดิน น้ำตามันลิ้นไหลใส่เหตุการณ์อันเลวไหล ละลูกคนเดียวบ่เหลือไว้ดอกพงพัน เด้อสืบน้อ ละมาแขนห้อยเสียบ คอ บัดพ่อได้ดอกพึ่งแหงธรรมชาติเดือกันแกล้งโลกิยะขันสงสารพญามารมาจองเพิ่นจอกำดอกน้ำพอ สงสารน้อ อะไร ล้น ขอให้ทุกทุกคนผู้ตายไป อย่าค้าค้าง อยู่ ขึ้นสวรรค์เดือสันฟ้า วิมานกวง เสือนมานุ นอ